เอาหน่อยสลัดครับ
ชีวิต ให้เจอแต่แสง
เอาหน่อย
ชีวิตดีดี
สว่างนำทาง ดีไหมล่ะลูก
ให้ร้อยนึง
มันยังบ่ขึ้น
ให้เน้น
มันยังบ่เต็ม
ไปปล่อยเลยบัด
ให้ร้อยนึงเข้ากระเป๋าเฮา
เออเงินไล่มาน้องกัดมันยังไม่เต็มควันมันยังไม่เต็มลูก
เข้ากระเป๋าหลายๆหลายๆหลายๆเด้
เออ
อ
ให้ชีวิตเจอแต่แสงสว่าง
ให้พรหนูหรือให้พรนะโอตัวเอง
ให้หน้าตาดีด้วย
เรียกเรียกยังไงเรียกพี่เรียกนะเรียก
ตาโอ
โอ้ยจะไปเรียกเฮ้ยอวดเด้อ
ไอ้ออมเอิญหรือยังก็ปูเด้
ปูทวด
แม่ลีเอ๊ะแม่ลีเออไม่ใช่ดิแม่ปุ้ย
มันบ่เต็มมันบ่ขึ้นเนาะ มันยังไม่ขึ้นลูก
หามันล้ม เต็มที่แล้วนะ
แม่นอยู่มันบ่ลง เออเดี๋ยวกัดนะกัด
เฮ้ย อุ้ยจะทิ้งไม่บอกไม่กล่าวเลยเนาะ
บ่รู้แล้วจอให้ก็ได้เดี๋ยวขยับให้แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
ว่าอะไร
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บเดียว
เอามันจะขึ้นหรือยังไหน โอ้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 
เต็มแล้วเฮ้ยยาย
ขึ้นไปนะโอ้ขึ้นไปโอ้นะโอ้นะโอ้มันขึ้นบ่ขึ้นใหม่อีกซะนะ
ยาย
กัดรถนะกัดรถถอย
ว้าว
ข้างนี้มันบ่ใหม่เนาะ
อ๋อ
ข้างนี้มันบ่ใหม่มันเลยบ่ขึ้น
จับ แบบนี้
อุ้ยก็ไปสูงนู่น
จับแบบนี้เห็นไหม จับแบบนี้เห็นนะ
มันจะขึ้นบ่ล่ะ
ห้าม ให้มันถึง
มันบ่ขึ้น
ใส่ครับผม
ให้มันมาใหม่พร้อมกันทางนี้มันก่อนนะโอ้
เอาลงก่อน เอาลงเอาควนก่อนแป๊บนึง
ว่าซื้อมาให้มันเอาให้บ่ล่ะ
ขึ้นบ่ขึ้น
มันต้องการควนเยอะๆ
ไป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 
อ่ะ
ไปบ่ล่ะไปอยู่ไปอยู่
ไป
หากล้วยมาตาม
ตำใส่กล้วยดิบเนาะ
เออเอาหามาแน่กล้วยอันอย่าให้มันแก่
มันล่มก็ไปดี
นั่นเดี๋ยว โรงเรียนเฮานั่นเดี๋ยว
ไปเบิ่งแล้ว
บ่มีติ
ไผละหอดคำไผข้างนอกอันโอกาสเอามาขึ้นดีแท้
หนูมัด
มันดีเด้
หนูมัดเองหนีไม่ได้
ทำไมอยู่ทำไมปล่อยรุดรวดเดียวเลย
อย่ามันนั่นโดนใส่บ้านแล้ว
บ่ล้น
ต้องหนาโรงเรียนน่ะพอดี
เอาไป เร็วมาลอกก่อนลอกก่อน โอ้โอ้
เอ้า
บ่มีแม่
อิหยังกะ
กับโคกดังแง่ง
เอาหมอ
ใส่ผ้าห่มเงา
เอาใส่ปากคือกินกันค่ะ
อันนี้ที่แห้ง
นั่น
เขาเอิ้นหยังนี่
ลูกบอล
วัน
เอาอย่าง ทำท่าว่า ทำท่า อัน ทำท่าว่าจุด
อยู่บ้านแต่นี่มีขายบ่สิซื้อให้ท่านถือกัน
เสียงก็ มีอยู่
ขายจักบาท
ถุงละ100
โอ้ยบ่ซื้อบ่ซื้อ
ถุงละ100
เขาอย่าไปที่ฐาน
นึงอ่ะ
ชาตินี้ขอให้ได้พบกันสิว่าไปได้มัน
ครับ หาอัน ปากแข็ง
เออ
เขาไม่ได้ว่าข่อยเขาหมายถึงผู้สาวเขา
แม่นเด้อ
เขาจะไปจูดกับผู้สาวเขาเขาจะไปอธิษฐานใส่กัน
เอ๊ะหึงเลยนี่หึงเลยเนี่ย
แล้ว ขี้เดียดขี้เดียดก็ยัง เป็น
เอามาให้ท่านเกิดไปอธิษฐานจากกันเนี่ย
เกิดการอธิษฐานว่าชาตินี้ชาติหน้า โอ้ยสวยดี
โอ้เจ๊ เอาพวกมาให้ท่านเกิดกันหนึ่งโอ้เจ้าโอ้เจ๊
<laughs> โอ้ยสวย สวยดีวะเนี่ยแม่สวยวะ
พี่ไปซื้อโฟมติว่าเอาหรอก
มันอยู่หน้าโบสถ์พุ่นน่ะ บักก๊อตแล้วบักกัดบักกัดกับบักเกมอยู่ในบ้าน ซุมสองคนนี่มันบ่ออกไปใส่ดอก
เออนี่ได้ทิมไปหันนั่นน่ะพอแล้ว
โยนเลยโยนเลย
โดนผู้ใดเบาบ่ได้บ่ได้ ตำรวจก็บ่จับ
เอาแมงป่องบ่แมงป่องบ่10 บาท
เป็นยังไงกันนี่
โอกาส20
เล่นน้ำกันนะว่าไงเราไปเล่นให้เบิ่งแน่
นั่นเด้จะนั่ง
หาฟิวฟิวสิมาเล่นตะพูแล้วมั้ง เอาไงมันเล่นน้ำ
มันยาน
ต้องเหลือไว้ด้วยนะคะ
หมา
ค่ะ
ดัง เอ๊ะตกเลย
อยู่โลดมื้อนี้มันออกพรรษากันยัง ไอ้ว่า
น้องไก่ๆนู่น
มาหาที่แตกบ่
มื้อนี้เนาะเขาปล่อยอยู่แล้ว เอาโยนนะทำหน่อยแต่ใส่มือเลย
มื้อนี้
เอานะโอไปจุดเห็นเบิดแล้วไป
จุด
มันหลายจักอันนี้หลายบ่
พอดีเขาจะจุดนี่ อยู่หน้าโบสถ์
มันบ่อยากให้มันเล็ดหลาย
เอ๊ะอะไรอ่ะแบมือสิ แบมือสิ
ของนะโอของตาโอ
นี่อัน
ไม่ได้เอาหรอกเนี่ยก็ดูดูดูนั่นดู
จริงเหรอ เออ แล้วทำไมหนูมีแค่นี้อ่ะ เธอก็จำได้มี11อัน
มันก็มีซ้ำนั่นตัวจุดไปละ
พากันม่วนครับออกพรรษาครับ ออกพรรษาม่วน พี่น้องก็มาหลายเลยนี่ มาโฮมกัน
วัดเดวิว
อยู่หน้าโบสถ์
นาโบส มันเล่นอยู่กับไผ
ครับ อีปัน
บ่ใช่
บักลางไหนก็ไม่เห็นบักลางเทียววะ
เว้ยมันไปตายหรอกลัง มันแม่นตกป่า
บอกว่าในลูกน้องลูกพี่มันถามหา ลูกพี่ว่าจะพาไปแทงบอล ไปเล่นเตะบอล
เอาหาไปเลย
มันยาน
เออจูโดดให้มันแล่นหนี โอ้เรียนลง เอาคือมาแล่นทางแล่นแน่เลยบัด มันแล่นทางแล่น
อย่างนี้เขาไล่มูไล่มา
แล้วโมอะไรบอก
มูไล่มาเห็นบ่ เรียนนี้มา
ไอ้ตัวนั้นเนาะ นั่งแขนนั่งแก้มดีเลย
กัด มึงเอาอีกไหมเดี๋ยวไปซื้อมาให้
โอ้โหพูดกันนะ
พี่น้องเยอะๆเยอะแยะเลยครับ เห็นว่ารถจอดเต็มอยู่ครับ พี่น้องนะ ปล่อยโคม กินข้าวนำกัน
นี่น่ะ หมออ้อย เอิ้นแองง้อย